Sa lưu puma, Ça bỏ là ici, ici, hein? Ouais. Mm. Et toi? Moi, Ta sao? C'est ça que tu veux voir oh. ou quoi? Mais yên mọi đồ, si. Mia lai hémèdou. Ho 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 กระสีองแมมมัวมโอ้ยหนังสือวิทยานิพนธ์เอาถือให้แม่ดูสิวิทยานิพนธ์บักหำได้ดินาปกเพิ่นโอ้เก่งจังเลยเอานั่งลง Ça c'est content. Ça c'est content. Travaille tout seul ou travaille fait... Tout seul, oui. Ok. Je regarde après. Méthodo, méthodologie.

넌넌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  <laughs> <laughs> Oh. <laughs> อันนี้คือแผนที่อาอบ,อบุลแอปปิบางกอกก็ mm hmm. จือหอดกับบได้ c'est la dernière fois. Mmh. ศาสิเหมือนพอสุพันต <c oughs> อนอือืโอ้ปีนปาซาสิโน้นบันเก้า น่าสิปีงปลาบานบักไม้ตัวนี้ปีงปลาขาว Là, c'est dommage qu'il n'ait pas regardé bien parce qu'après il n'y a plus rien. มนีบาปลังข้อิแพนทีบันตันเน่อืมโอเคอืมบานตาลุย

Avec qui. Interview. Mm -hmm. Là, interview, parler avec. Euh, mamie là. Euh, là avec mm -hmm. Interview, interview. Là, remerciements. ท่าน mm <h. S 1> ี่ท่านมีท t านมีชื่ออยู่ใน t ั้นไง o ่ a นมีชื่ออยู่ใ t ั้นขอบคุณ a ่ะยัง i งนี่บว่าส่งคู่บานี่ร a ดั้นไม่ดังนั้อในวร้างคู่วันจันทร์หันมาดีๆอันนี้คือวิทยานิพนธ์ของน้องภูมินะคะสาหรับขอจบปริญญาโทสถา c ัตย์วิศวกรออกแบบก่อสร้าง วาที่โอ้ยบัณฑิตบัณฑิตใหม่ที่จะถึงนี้เนาะขอให้การทำวิทยานิพนธ์ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะสีทรงวันจันทร์พี่ทองวิทยานิพนธ์น้องภูมิภูมิชนกคนเก่งของแม่เก่ง